Hi guys กลับมาเจอกับเจนอีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอในวันนี้เราจะมาทำ hair tutorial กันนั่นเองค่ะ จะเป็นทรงที่เจนปล่อยผมและเจนเซ็ตยังไง ทรงที่ 2 นะคะ จะเป็นทรง updo item ที่เจนใช้และชอบทุกคนควรมี 10 บาทเท่านั้นเอง เริ่มมีรังแครังแคเยอะมาก เจ้าตัวนี้ไปเลยค่ะวินชีเลย คือบอกเลยว่าห่างหายจากการทำผมไปนานนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนทำผมไม่เก่ง แต่ว่าช่วงหลังมาเนี่ยเจนไปอยู่เกาหลีมาบ่อย ก็เลยแอบเห็น trick เทคนิคต่างๆ แต่วันนี้ก็เลยอยากจะมาเอาบางส่วนมาแล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนๆแล้วกันว่าเฮ้ยทำแค่นี้ไม่ต้องเอาขั้นตอนเยอะขนาดนั้น มันก็สวยได้เช่นกันนะคะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเจนจะสอนทั้งหมด 2 ทรงด้วยกัน ทรงแรกเนี่ยจะเป็นทรงที่เจนปล่อยผมแล้วเจนเซ็ตยังไง ทรงที่ 2 นะคะจะเป็นทรง updo ก็อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ทรงแรกกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเจนจะขอแบ่งผมครึ่งหนึ่งก่อน จับมา 1 ช่อนะคะ แล้วเจนก็จะลูดเขาลงไปอย่างนี้ ตรงปลายเจนก็จะบิดข้อมือหน่อย จะได้นี่เลยงุ้มตรงปลายแบบนี้นะคะเจนจะไม่งุ้มเยอะเพราะว่าที่บอกเจนเป็นคนผมค่อนข้างที่จะหนา ถ้าเรางุ้มเยอะเจนจะดูเป็นสิงโตเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนผมน้อยเนี่ยเราอาจจะสามารถบิดองศาข้อมือของเราได้เยอะขึ้นนะคะ มันก็จะดูงุ้มมากขึ้นนะ อีกรอบหนึ่งตืดตรงนี้แล้วค่อยวืบเอาละค่ะ ชั้น layer แรกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เทคนิคของ layer ด้านบนนะคะ เจนจะบิดข้อมือเร็วกว่าอันที่อยู่ด้านล่าง คือที่เจนไม่ใช้เครื่องม้วนผมเนี่ย เพราะว่าเจนรู้สึกว่าหนีบตรงอ่ะมันจะทำให้งุ้มปลายมันดูสวยกว่า ส่วนด้านหลังนะคะ เจนก็จะใช้วิธีม้วนเขาแบบนี้อย่างนี้เลย มันก็จะได้แบบงุ้มตรงปลาย เจนก็จะหนีบเขาอย่างนี้เลยวืบตรงปลายแค่นี้นี่ แล้วเราก็ใช้มือจับ เออ ได้มาแล้วนะคะ โดยที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์เยอะเลยอ่ะได้ทรงแรกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเจนมาขอแนะนำดีกว่า item ที่เจนใช้และชอบช่วงนี้นะคะอ่ะอย่างแรกเลยคิดว่าทุกคนควรมีนั่นก็คือหวีของดิฉันเอง เป็นของ Aveda นะเจนรู้สึกว่าเป็นหวีที่ใช้ดีมากไม่เจ็บหนังหัวนะคะ แล้วก็พวกอะไรที่มันเป็นแบบ tangle อะไรอย่างเงี้ยที่มันพันๆกันอยู่เงี้ยหวีรูดทีหูหลุดออกมาหมดเลยก็คือง่ายนะคะ ใช้ง่ายก็เลย happy มาก ต่อมาเลยก็คือสิ่งนี้ค่ะ ตัวช่วยแก้ไขปัญหาทำให้ดิฉันมีความมั่นใจมากขึ้น นี่ก็คือ Dercos Anti-Dandruff Shampoo ของ
Vichy
ว่าเออตอนนี้มีปัญหาที่หนักๆที่รู้สึกเลยก็คือว่าเริ่มมีรังแครังแคเยอะมาก ก็เลยเพิ่งไปเจอตัวนี้มาและชอบมาก I love it มากๆ นี่เห็นไหมใช้มันก็เลยเพิ่งหยิบมาจากห้องน้ำก็เลยจะสกปรกหน่อยนึงนะคะ แต่ว่าเฮ้ยมันใช้ดีมาก คือแชมพูตัวนี้มันช่วยขจัดรังแคตั้งแต่ครั้งแรกที่เราใช้เลยนะเขาอาจจะป้องกันการกลับมาของรังแคได้ถึง 6 สัปดาห์เลยนะคะ เขาจะเป็นแชมพูใน category ของเวชสำอาง ตัวยาปัญหาของมันเลยก็คือมันจะมีกลิ่นนะคะ กลิ่นแรงมาก คือมันไม่ใช่แค่ตอนใช้นะ หลังใช้มันก็จะมีกลิ่นติดหัวนะคะ ซึ่งฉีดน้ำหอมไปเนี่ยก็ยังสู้กลิ่นยาไม่ได้เลย แต่ตัวนี้นะคะจะไม่มีปัญหาในเรื่องของกลิ่นเลย แล้วก็เวลาใช้เนี่ยรู้สึกว่าเทียบคล้ายๆกับแชมพูทั่วไปเลย ไม่ว่าจะเนื้อสัมผัสหรือกลิ่นหรือว่า feeling ตอนใช้นะคะ ก็คือจะไม่มีปัญหารบกวนใจเท่าไหร่ ผ่านการทดสอบมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ว่าคนแพ้ง่ายอะไรเงี้ยใช้ได้แน่นอน ขวดนี้นะคะเจนก็ซื้อมาจาก Boots นะ แล้วก็ราคาอยู่แค่ประมาณ 550 นะคะ ขนาด 200 ml นะ แล้วคือเป็นขนาดที่จะรู้สึกว่าพอดีพกไปต่างประเทศได้ และหลังใช้นะคะ สักพักหนึ่งเนี่ยเจนก็เริ่มรู้สึกว่าไม่คันหนังศีรษะเลย และที่สำคัญเนี่ยตัวนี้จะรู้สึกว่ามันช่วยระยะยาวอะอย่างที่เจนบอกเจน concern ในเรื่องของสีผมด้วยใช่ไหมไม่อยากสระผมบ่อยๆ ใช่ไหมเพราะว่าสีผมจะหลุดเร็วนะ แต่ตัวเนี้ยพอหนังศีรษะมันดีอะมันไม่คัน
มันไม่มันไม่ระคายเคืองอะ
มันทำให้เจนรู้สึกว่าเจนไม่ต้องสระผมบ่อยๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครมีปัญหาแบบเจนเนี่ยแนะนำตัววินชี่เลย รู้สึกว่าประทับใจดีกว่าที่เป็นแชมพูยา และก็2เนี่ยดีกว่าพวกแชมพูที่มันรักษารังแคโดยเฉพาะแก้ไขปัญหาจริงๆนะคะ แล้วไม่แสบไม่ระคายเคืองไม่คันนะ happy มากใครมีปัญหาเหมือนเจนก็เจ้าตัวนี้ไปเลยค่ะ Vichy Let's Go เวชสำอางแชมพู The Best เลยอะอีก item หนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ แล้วก็ใช้คู่กันขายใน Shopee หลัก 10 บาทเท่านั้นเองคุณก็คือซิลิโคนสระผมนะคะ คือตัวนี้มันจะเหมาะกับการแบบว่าใต้ข้างหลังตรงนี้ตึ๊ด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 วนทั่วหัวสะอาดแน่นอนนะคะ แนะนำให้ทุกคนต้องมีค่ะ item ต่อไปก็คือนี่เลย อันนี้เจนพูดถึงบ่อยมากเพราะว่าส่วนตัวรู้สึกว่าตั้งแต่ค้นพบสิ่งนี้มาแล้วก็ชีวิตดีขึ้นมากนะคะ คือผ้าเช็ดผมนะคะ มันทำให้เราผมแห้งไวขึ้น อันนี้มันก็จะช่วยทำให้เราย่นเวลาการไดผมได้มากขึ้นนะคะ ก็เลย happy มาก มันเป็นผ้าเหมือนผ้าเช็ดตัวนี่แหละ แต่ว่าเราไว้คลุมหัวแล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ 10-20 นาทีอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ผมเราอะแห้งได้ไวขึ้นนะคะ happy มากชอบมากอ่ะเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วเราไปเริ่มทรงผมที่ 2 กันเลยดีกว่าว่าทำยังไงบ้างค่ะสำหรับทรงผมที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นทรงผม updo ซึ่งอันเนี้ยเจนทำบ่อยมาก มัดผมไปด้านหลังนะคะ แล้วก็มัด updo ซึ่งจริงๆเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะมัดยังไงจะม้วนก่อน แล้วก็ค่อยมัดก็ได้แต่ว่าผมเจนค่อนข้างสั้นเจนก็จะเอาหนังยางอันนึงมัดไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ จากนั้นก็จะเอาอีกอันนึงนะคะ นี่เจนก็จะม้วนครอบแบบนี้เลย ตึงทั่วประมาณนึงนะคะ มันก็จะเหมือนมีผมนิดๆหน่อยๆใช่ไหมเจนก็จะใช้อันนี้เลย เป็นเหมือนแว็กซ์นะคะ แต่ว่ามันเป็นตลับอย่างนี้ของร้านญี่ปุ่นอะไรเงี้ยไปหาซื้อได้ มันก็จะทำให้เราเก็บลูกผมพวกนี้ได้ดีมากขึ้น พอเราเก็บผมเรียบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเจนก็จะเอาจอนข้างๆตรงนี้นะคะ ออกมาสองข้าง ส่วนจอนเนี่ยนะคะ เวลาเจนเซตนะคะ เจนก็จะใช้มือนะคะ ฉีดสเปรย์ผมแบบนี้ ไว้แล้วเราก็แค่จับเขาขึ้นมา แล้วก็รอเขาแห้งนิดนึง แล้วเราค่อยปล่อย นี่จอมันก็จะตั้งขึ้นออกมาไงเห็นปะฉีดสเปรย์ที่มือนะคะ จับเขาอย่างนี้แล้วก็ปล่อยลง นี่มันก็จะได้จอนแบบนี้นะคะ หน้ามาหยิบมาเส้นหนึ่งใช้สเปรย์นะคะ ฉีดที่มือแล้วก็รวบเขาให้เขารวมกันแล้วก็ อย่างนี้ นี่เห็นไหมเฮ้ยเกาหลี wet look หน่อยๆ หรือว่ายังไง เอาเป็นว่านี่ก็คือทรงผมที่ 2 นะคะ เป็น updo แบบว่า work day หรือ event หรือว่า date night อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ ไปลองทำตามดูบอกเลยว่าเอาง่ายแต่ว่าดูดีเข้าว่าแล้วกันนะคะหวังว่าทุกคนจะ enjoy เนาะทรงผมนะคะที่ทำให้ดูหรือว่าอุปกรณ์ของใช้ที่ชอบนะคะ ยังไงก็ตามเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ตรง description box ข้างล่างนี้แล้วกันนะคะแชมพูขจัดรังแคก็แนะนำนะคะเวชสำอางแชมพู The Best นะคะโหตั้งแต่ใช้มาคือไม่มีปัญหาเรื่องรังแคอีกต่อไปนะ happy มากๆเลยก็ไปลองได้นะคะ งั้นวันนี้จะต้องขอตัวไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย